หากพี่เป็นไอติม น้องขอชิมกินให้หายอยาก น้องชอบพี่มาก เห็นแล้วอยากจะเป็นแฟน ผู้ชายอะไรละเล่าได้ใจหุ่นแม่นะ กล้ามแขนแน่นหนา น้องอยากจะลอง ขยำมา หากพี่เป็นไอติม น้องอยากชิมกินให้อร่อย น้องจะค่อยๆดูดลิ้มให้อิ่มน้ำมา ชอบพี่จริงๆน้องนี้ไม่ได้แกล้งอามา อยากกัดให้เต็มคำ จะมาให้น้ำใจเที่ยว เห็นหน้าพี่แล้วใจวิว สยิวกิ้ว อยากชวนพี่เที่ยว เห็นหน้าพี่แล้วมันเคี้ยว อยากเคี้ยว แล้วกลืนทั้งเป็นนะ หากพี่เป็นไอติม น้องอยากชิมกินให้หมดแท่ง ไม่ให้ใครแย่งซ่อนไว้ไม่ให้ใครเห็นนะ แอบกินคนเดียวคิดคิดไปไกลใจเต้นนะ เช้าสายบายเย็น จะมาให้นั่งมาใจเลย เห็นหน้าพี่แล้วใจวิว สยิวกิ้ว อยากชวนพี่เที่ยว เห็นหน้าพี่แล้วมันเคี้ยว อยากเคี้ยว แล้วกลืนทั้งเป็นนะ หากพี่เป็นไอติม น้องอยากชิมกินให้หมดแท่ง ไม่ให้ใครแย่งซ่อนไว้ไม่ให้ใครเห็น แอบกินคนเดียวคิดคิดไปไกลใจเต้น เช้าสายบายเย็น จะมาให้นำใจ เลย